ค่ะตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า Magic Box นะคะ เปิดมานะคะก็จะไม่เจออะไรเลยนอกจากงาดำนะคะคุณผู้หญิง ค่ะเดี๋ยวหนูจะเขย่านะคะ คุณผู้หญิงเคาะสักสองสามครั้งได้เลยค่ะเคาะ
เคาะเหรอ
ได้ค่ะหนึ่งสองสามโอเคแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ
โอเค Open Sesame เดี๋ยว
ทาดา
ว้า
ค่ะตรงนี้ก็คือ
เคยเขย่าไม่ขึ้นไหมคะ
ก็มีบ้างเผื่อแบบเชฟลืมใส่มา
มีวะ อ๋อ
ค่ะอันนี้ค่ะคือ โซยาเมอแรงนะคะ ซึ่งจะเสิร์ฟมาคู่กับซอสวาซาบิโยเกิร์ตนะคะ
อืม
สามารถกินคู่กันได้เลยค่ะ ก็จะให้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยค่ะ อันนี้จะเป็น warm snack จากเรานะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับ marshmallow coconut นะคะ ตรงนี้จะเป็นซอส tamarind ค่ะหรือซอสมะขามนะคะ ก่อนทานให้คุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ บีบเข้าไปค่อยๆบีบเพื่อจะให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หวานอร่อยพอดีค่ะ แล้วก็จะมีเปรี้ยวของซอสมะขามนิดนึงค่ะ
อืมอืม
อันนี้
<laughs> กลิ่นใช่เลยค่ะ
ชัดเลย <laughs> แต่เราไม่ได้เบิ้ลตุ๊กตุ๊กใส่นะคะ ทำจากมะพร้าวอันนี้ปลอดภัยค่ะ ด้านในก็คือจะเป็นไส้อั่วไก่สูตรจากเชียงใหม่นะคะ เราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักดองนั่นเองค่ะ เหลืองๆนะคะ จะทำจากเกี๊ยวด้านในจะเป็น เห็ดค่ะ ส่วนด้านบนจะเป็นไอศครีมรสต้มข่า
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าเชฟแนะนำให้ทานนี้ก่อนเลยเดี๋ยวละลายนะคะ
โอ้
แล้วก็จะมีเป็นมัสมั่นเนื้อโคเก้ค่ะ
การนำเครื่องไซฟอนซึ่งก็คือเครื่องชงกาแฟนะคะ โดยเราจะนำ เครื่องแกงนะคะของต้มยำกุ้งนะคะเราจะมีพริกตะไคร้ข่านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตนะคะ โดยตัวนี้นะคะเราจะใช้เวลาประมาณ 5-7 นาที เพื่อจะให้น้ำต้มยำขึ้นมาที่ herb นะคะ แล้วก็จะได้รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมของอโรมานะคะ แล้วก็จะลงมาที่เดิมนะคะแล้วก็จะเสิร์ฟให้คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงค่ะ กุ้งซุปนะคะ ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับตรงนี้นะคะ จะเป็นกะเพรากุ้งค่ะ เสิร์ฟด้วยทาโก้ไทยนะคะ ซึ่งก็คือขนมเบื้องค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแครกเกอร์100%ค่ะ ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสกุ้งมังกรค่ะ และสุดท้ายจะเป็นติ่มซำทอดนะคะ ติ่มซำของกุ้งเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ปลาแซลมอนค่ะ ตรงนี้แนะนำให้กินกะเพรากุ้งนะคะแครกเกอร์แล้วก็ตามด้วย
โอเค เอา
ติ่มซำทอดค่ะ
กินก่อนแล้วค่อยกินซุป
ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเต้าหู้นะคะคุณผู้หญิงอ่ะฉีดค่อยๆฉีดลงไปในน้ำต้มยำกุ้งนะคะเพื่อได้เป็นเส้นค่ะหรือจะเป็น
หรือว่าต้อง อ่า
DIY noodle นะคะ
อ๋อทำตอนนี้เลยร้อนๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่อยๆนะคะ
ทานให้อร่อยนะคะ อุ้ยสวยนะคะนั่นน่ะนะ ปกติจะไม่ได้เส้นอย่างนั้นนะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ปกติเขาจะไม่ค่อยได้เส้นอย่างนั้นนะคะ
อ้าว ไหนขอแอบดู อ่ะคนนั้นก็ได้อยู่
บางคนมานี่คือกระจุยมาก
อ๋อ จังได้จังขอบคุณนะคะ
ทานให้อร่อยนะคะ
กินทาโก้ก่อน
อ่าค่ะที่สองจะเป็นลาบเป็ดนะคะซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาคอีสานนะคะโดย Chef Henrik ไปที่ภาคอีสานแล้วก็ได้มีการชิมลาบแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจเอามาผสมผสานระหว่างตะวันตกแล้วก็ภาคอีสานค่ะส่วน นี่จะเป็นผักของ cabbage นะคะ white cabbage แล้วก็ coriander แล้วก็ mint pepper นะคะส่วนนี้นะคะจะเป็นcucumber ice cream ค่ะหรือซอเบต์นะคะ โฟกาท่านละ4 ชิ้นนะคะ <laughs> เท่ากันค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
กดตีกันเหรอคะ
<laughs>
นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความเผ็ดเล็กน้อยตามสไตล์แกงใต้นะคะ ร้อยค่ะทานให้อร่อยนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
asparagus เนี่ยเราจะคลุกเคล้านะคะกับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ และเป็น white asparagus ทำไมมีสีเขียว เราใช้ผงมะกรูดกับผงตะไคร้นั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นไทยเข้าไปนั่นเองทานให้อร่อยค่ะ
เป็นเนื้อวากิวจากออสเตรเลียนะคะ โดยจะใช้การซูวีค่ะ 48 ชั่วโมงที่อุณหภูมิคงที่ 62 องศานะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับหอยนางรมค่ะ ราฟิยองนิสจากฝรั่งเศสค่ะ และเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยทางเชฟนะคะจะใช้วิธีการนึ่งแทนการหุงค่ะเพื่อที่จะนุ่มกว่านะคะ แล้วเราจะได้กลิ่นใบเตยด้วยค่ะ
อ๋อ อืม
ตรงนี้นะคะจะเป็น oyster sauce นะคะ ซึ่งเป็นซอสกระชายที่เป็น homemade ค่ะ
เค้กด้านขวาสุดนะฮะแล้วก็ตัวไอศครีมจะเป็น coconut Earl Grey ไอศครีมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ top rum เข้าไปนะครับมีเป็นมาริบูรัม นะฮะ โอเคครับขออนุญาตนะครับ อืมเทเลยไม่ได้นะครับอันนี้
กู้เลย
<laughs> พูดเลย
ได้กินแบบพริกมาก
ครับผม แล้วก็ reduce แอลกอฮอล์ให้ออกนะฮะจะได้แบบ ทานแบบไม่มอมเมาเกินไป
อ๋อ
สายไหมมาคู่กับ passion fruit นะครับ วิธีทานก็คือตัวรินตัวน้ำpassion fruit ลงตรงสายไหมนะครับ แล้วก็ยกดื่มอีกทีนึงนะครับผมมันจะเป็น refreshing นะครับ
อืม
ส่วนด้านนี้นะผมจะเป็นซิก้าซิก้าตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตคาราเมลอยู่ด้านในนะครับห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะ
อืม
top มาด้านบนจะเป็น poppy seed นะครับผม
อืม
แล้วก็จะมี challenge เกม2เกมนะครับผมตัวนี้จะเป็นไข่มุก ไข่มุกนี่จะมี2ฝามี2ฝานะครับ1ฝาก็จะมี1เม็ดที่ทานได้นะครับผม
อา
ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตโกปี้นะครับเคลือบด้วย white chocolate อีกทีนึงครับผม เลือกให้ถูกเม็ดนะครับ <laughs> ส่วนด้านนี้ <laughs> ส่วนด้านนี้นะผมจะเป็น
ที่เหลือเอากลับบ้านไปทำต่างหูได้ใช่ไหมคะ
white chocolate เหมือนกัน จะมีพริก2เม็ดที่ทานได้นะครับ เลือกให้ดีนะครับผม วิธีที่สนุกที่สุดก็คือเวลาหยิบขึ้นมาแล้วกัดเลยครับผม
กัดใช่ไหมคะ